ซึ่งนะคะสำหรับหลาย ๆ คนนะคะ อาจจะมองว่าการเช็คระยะของเวสป้านะคะ ในแต่ละครั้งนะคะ อาจจะมียอดค่าใช้จ่ายที่สูงนะคะ แต่ทางเวสป้าเนี่ยก็จะจัดเป็นแคมเปญนะคะรายปีให้ลูกค้านะคะสำหรับการจ่ายเพียงครั้งเดียว และลูกค้าได้เช็คระยะถึง 3 ระยะ ในอันนี้คือใน 1 ปีแรกนะคะมาเริ่มกันด้วยนะคะที่รถ 125 ซีซีนะคะ ปีแรกอย่างเงี้ยค่ะราคาเต็มอยู่ที่ 2,710 บาทนะคะ ทางเวสป้าเนี่ยค่ะก็จะจัดแคมเปญให้เหลืออยู่ที่ 1,590 บาท อันนี้ก็คือลูกค้าจะได้ 3 ระยะไปเลยนะเวสป้านะคะก็จะจัดแคมเปญแบบนี้ในสำหรับทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 125 150 นะคะ GTS หรือว่าตัว 300 นะคะเวสป้าจะมีแคมเปญตัวนี้ให้ทุกรุ่นเลยค่ะ ลูกค้าจะซื้อแพ็กเกจตัวนี้แล้วนะคะ ทางร้านนะคะยังมีนะคะ ส่วนลดค่าบริการค่ะ ลดให้ลูกค้าอีก 50%นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อแพ็กเกจกับเรานะคะเซ็นเหลือเพียง 75 บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเข้าเช็คระยะตามที่เวสป้ากำหนดแล้วนะคะ ก็จะทำให้การทำงานของเครื่องยนต์ของลูกค้านะคะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะเหตุผลนี้นะคะ เราอยากให้ลูกค้านะคะเวสป้าทุกคันนะคะ ที่ซื้อจากเรานะคะ หรือว่าซื้อจากที่อื่นนะคะ สามารถเข้ามาเช็คระยะที่เราได้นะคะ โดยการซื้อแพ็กเกจเพราะว่าลูกค้าเนี่ยค่ะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่น้อยลงนะคะสำหรับการเช็คระยะ และทางศูนย์บริการเวสป้าสมุทรสงครามของเรานะคะ มีบริการนะคะ รับรถซ่อมนอกสถานที่หรือว่าถ้าลูกค้านะคะรถมีปัญหาอะไรนะคะ สามารถโทรเรียกเราได้เลยนะคะ เพราะเราก็จะไปดูอาการเบื้องต้นข้างนอกให้ลูกค้าได้เช่นกันค่ะถ้าสนใจนะคะ อยากรู้ว่ารุ่นไหนนะคะราคาเท่าไหร่สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ